สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเหมียวจะพาไปทำใบงานสร้างสรรค์ค่ะ เด็กๆต้องเตรียมดินสอ ยางลบ แล้วก็สีค่ะ เตรียมแค่3อย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มใบงานของเรากันเลยดีกว่า โอเคค่ะ ของเด็กๆหน้าตาเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ เหมือนไหม เหมือนกันไหมคะ ถ้าเหมือนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดรูปตามแบบรูปทรงที่กำหนดไว้ให้นะคะ เป็นรูป ครึ่งวงกลมนะคะ โค้ง เด็กๆนะคะ มาทายกันดีกว่าว่าคุณครูเหมียวจะวาดอะไร เขาให้เส้น สีดำมาแล้วนะคะ โค้งคุณครูเหมียวนะคะ ก็จะวาดค่อยๆวาดนะคะ นะคะ แล้วก็ อะไรเอ่ย มีใครเริ่มเดาได้บ้างหรือยังคะ อะไรเอ่ย สีเหลืองๆเนี่ย บางคนน่าจะเดาถูกแล้วนะคะ นะ คนไหนยังเดาไม่ได้เอ่ย นะคะ มีใครเริ่มเดาถูกหรือยังคะ รูปร่างหน้าตาคุ้นๆไหม เด็กๆน่าจะรู้จักนะใบเป็นของกินค่ะ คุณครูเหมียวระบายสีแล้วนะคะ มีใครเดาได้แล้วเอ่ย คำตอบนะคะก็คือ กล้วยนั่นเองค่ะ กล้วยนะคะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีสีเหลือง เวลากินต้องปอกเปลือกออกมานะคะ ห้ามกินทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกมันกินไม่ได้นะคะ รสชาติอร่อย นะคะ เอาไปทำเป็นขนมก็อร่อย กินเปล่าๆก็ยิ่งอร่อยนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ตัดเส้นสีดำหน่อยจะได้ชัดๆ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยของคุณครูเหมียวนั่นเองค่ะนะคะ เด็กๆสามารถออกแบบ รูปร่างได้อิสระนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้วยนะคะ อาจจะเป็น ชามก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น บ้านนะคะ แต่เด็กๆคงเดาไม่ถูกแน่ๆเลยว่าบ้านรูปทรงแบบไหนนะคะ เนี่ยอันนี้นะคะ เป็นกล้วย คุณเหมียวชอบกินกล้วย คุณเหมียวก็จะวาดรูปกล้วยนะคะ เด็กๆลองจินตนาการแล้วก็ คิดแบบอื่นนะคะ เพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ดูว่าคนไหนของคนไหนความคิดแปลกแหวกแนวนะคะ คุณครูเหมียวยิ่งชอบเลยค่ะนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆอาจจะสามารถวาด อะไรก็เพิ่มก็ได้นะคะ หลังจากที่วาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงของเด็กๆนะคะ เด็กผู้ชายขึ้นต้นด้วยดอชอเด็กชายนะคะ ผู้หญิงขึ้นต้นแบบในภาพนะคะ เป็นดอยอเด็กหญิง เอาสวยๆเลยนะคะ คัดให้สวยๆเลย หลังจากที่เขียนชื่อเสร็จแล้ว ให้เด็กๆใส่เลขที่ตัวใหญ่ๆ ค่อยๆเขียนนะคะ หลังจากเขียนชื่อเรารู้แล้วว่าใบงานนี้เป็นของเรา เราต้องประเมินตนเองค่ะว่าเด็กๆให้ความพอใจกับผลงานว่าเด็กๆให้เท่าไหร่นะคะ โดยคุณครูเหมียวนะคะ ชอบกล้วยมากเลย แล้วก็คุณครูเหมียวพอใจกับผลงานตัวเองมากๆ คุณครูเหมียวก็จะให้หน้ายิ้มเลยค่ะ เห็นไหม สำหรับช่องที่เหลือนะคะ เดี๋ยวต้องรอให้เปิดเทอมนะคะ ถึงจะประเมินได้ เด็กๆประเมินแค่ช่องของตัวเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งงานในกลุ่มไลน์นะคะ เพื่อที่คุณครูประจำชั้นจะได้ตรวจสอบว่าเด็กๆทำสวยหรือเปล่า แล้วก็ระบายสีสวยหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่กับวิชาถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย